ขอยืนยันอีกครั้งว่าทางรัฐบาลกับกองทัพเองเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วย ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่ง ถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ
ทีนี้
มากกว่า
ทีนี้เรียนอย่างนี้ครับคุณวรวิทย์ไปถึงทางตันเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมเคยเขียนบทความหรือแสดงความเห็นในหลาย ๆ ที่นะครับว่าการรัฐประหารในโลกยุคใหม่ ๆ เนี่ยมันทันสมัยมากยิ่งขึ้นคือพูดง่ายทหารออกเนี่ยมันจะเป็นทางสุดท้าย นะครับแต่ถ้าเขามีช่องทางการรัฐประหารด้วยเทคนิคใหม่ ๆเขาทำก่อนครับ ผมยกตัวอย่างเช่น รัฐประหารผ่านการตัดสินคดีรัฐประหารผ่านการใช้เครื่องมือทางกฎหมายนะเราเรียกว่านิติรัฐประหารก็ได้นะถ้าพวกนี้มันมีกลไกที่มันเปิดเอาไว้อยู่หรือแม้กระทั่งใช้ช่องทางในรัฐธรรมนูญทำรัฐประหารก็ได้ถ้าพวกนี้มันไปได้นะครับก็มันก็ไปไม่ถึงเวลาทหารยึดอำนาจอยู่แล้วทีเนี้ยณเวลาเนี้ยเวลาเราบอกว่าเราต้องการรักษาระบบไว้เนี่ย ผมลองคิดต่อเนื่องไปนะคุณวราวิทย์สมมุติว่าถ้านายกรัฐมนตรียืนยันเดินหน้าต่อ นะฮะ แล้วเกิดไอพายุนิติสงครามมันเริ่มเร่งเครื่องมันพัดขึ้นมาเนี่ย นะถามว่าโดยสภาพการแบบนี้เราพอจะเรียกได้ไหมนี่คือการ รัฐประหารในรัฐธรรมนูญหรือนิติรัฐประหาร นะฮะหรือยกตัวอย่างเช่นณเวลานี้สถานการณ์ ของรัฐบาลคุณแพทองธารเนี่ย มันไร้เสถียรภาพมันงอนแง่นคืออำนาจของคุณเหลือน้อยลง ดังนั้นมันพออำนาจของคุณเหลือน้อยลงคุณก็จะต้อง อะไรนะฮะลดทอน นะครับความคิดความอ่านในการที่จะทำนั่นทำนี่ความกล้าหาญที่จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะคุณก็จะต้องไปยอม คุณก็จะต้องไปอ่าอะไรนะเข้าอกเข้าใจกองทัพมากยิ่งขึ้นคุณก็จะต้องยอมให้กองทัพเข้ามามีอำนาจเหนือตัวคุณมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไม่ต้องอื่นไกลครับผมว่าเมื่อวานนี้หลังแถลงข่าวเราก็จะเห็นคุณแพทองธารพูดออกมาแล้ว
ครับ
ว่า กองทัพจะทำอะไรพร้อม support ทุกอย่าง ผมไม่ได้หมายความว่าการแก้ปัญหาชายแดนไม่ต้องมีเรื่องของกองทัพนะกองทัพก็มีบทบาทอยู่เพียงแต่ประเทศไทยเนี่ยเราใช้หลัก นะครับรัฐบาลพลเรือนต้องควบคุมกองทัพนะกองทัพก็เป็นข้าราชการส่วนหนึ่งของรัฐบาลแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่ คุณก็จะต้องกลับไปหา ถ้าเรียกง่ายๆคือเอาอกเอาใจกองทัพมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เสถียรภาพรัฐบาลคุณไม่มันงอนแง่นแล้วแล้วยื้อต่อไปแบบเนี้ย ผมพูดง่ายๆคือ มันอาจจะไม่มีการรัฐประหารโดยการยึดอำนาจใช่ไหมครับแต่สถานะของรัฐบาลเนี่ยมันจะถูกลุมเข้ามาเรื่อยๆทอนอำนาจของคุณไปเรื่อยๆนะครับถ้าหน่วยไหน องค์กรไหนเขาสามารถกดดันคุณได้เขาก็บี้กับคุณเอาวันนี้มาถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเจออย่างนี้นะพรรคการเมืองไหนที่รู้สึกว่าถ้าเธอถ้าฉันทิ้งเธอไปเธอล่มแน่พร้อมจะต่อรองกับคุณเรื่องนั้นเรื่องนี้หมายความว่าศูนย์อำนาจของรัฐบาลมันค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลง
ก็ต้องยอมทั้งหมด
นะยอมทั้งหมดยอมเล็กลงทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อรักษาลมหายใจช่วงสุดท้าย และเดี๋ยววันหน้าก็จะจบแบบนี้อีกผมเลยไม่รู้ว่าจะรักษาลมหายใจไอ้ช่วงนี้ไว้ทำไมทำไมคุณถึงไม่ถ้าคุณไม่อยากยุบวันนี้คุณประกาศไทม์ไลน์ก็ได้สองสามเดือนขอจัดการเรื่องอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวก็เอาอำนาจคืนสู่ประชาชน
เออจริงอยู่ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเรียกร้องยุบวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะอยู่จัดการกับความแสบสันของสมเด็จฮุนเซนก่อนก็ได้เนี่ยนะแต่ว่าประกาศให้เป็นให้เป็นไทม์ไลน์ให้มันชัดเจนเนี่ยนะครับแต่ว่า มันก็เหมือนกับคลิปที่เขาปล่อยมาเนี่ยโอ้โหมันทำให้ประเทศไทยวุ่นวายบางคนก็เลยมองว่ามันมันไปเข้าเกมเขาเลยนะแทนที่จะรวมตัวกันสนับสนุนรัฐบาลเพื่อจัดการปัญหาแต่มาหมกมุ่นกันอยู่ว่าคุณควรจะลาออกหรือควรจะยุบสภา
จริงๆมันอย่างนี้นะฮะ คุณวราวิทย์เราเนี่ยมักจะจินตนาการว่าเวลายุบสภาเสร็จแล้วเนี่ยประเทศนี้มันไม่มีรัฐบาล นะครับ นี่จินตนาการอันแรกนะจินตนาการว่ายุบเสร็จแล้วไม่มีรัฐบาลไม่จริงคณะรัฐมนตรียังรักษาการได้อยู่ นะครับยังรักษาการได้อยู่เพียงแต่ทำบางเรื่องไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญเขาบังคับไว้เช่นไปวางงบในการลงทุนอะไรไม่ได้เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวเอาเปรียบเสียได้เปรียบเสียเปรียบกันในช่วงการเลือกตั้งใหม่นะครับแต่ยังทำได้อยู่ยังรักษาการได้อยู่ และณวันนี้พวกคุณก็บอกกันเองไม่ใช่เหรือว่าทุกวันนี้มีกองทัพคอยปฏิบัติงานในงานประจำใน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 เรื่องนี้อยู่นะฮะดังนั้นต่อให้ยุบสภาก็ยังพอทำกันได้ นะครับในช่วงเวลานี้เอาล่ะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้ต้องอำนาจเต็มก็ประกาศก็ได้ว่า สองสาม เดือนขอจัดการเรื่องนี้ก่อน จริงๆสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมันคลี่คลายไประดับหนึ่งแล้วนะครับคุณวราวิทย์ตอนที่มีการไปประชุมไอ้เขตไอ้คณะกรรมการชายแดนกันเนี่ยมันได้มติออกมา นานาชาติก็พูดกันเหมือนกันว่าอันนี้มันเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่มันมามันมาคลิปนี้แหละมันทำให้เกิดความปั่นป่วนอีกรอบหนึ่ง
คลิปนี้ อืม
ถูกไหมดังนั้นระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการระดับกระทรวงเนี่ยเขาก็เริ่มคลี่คลายกันไปตามระดับนะฮะดังนั้นผมเชื่อว่ารักษาการก็ทำได้แต่ถ้าคุณคิดว่ารักษาการอำนาจไม่พอรัฐบาลนี้จะทำต่อก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนเชื่อใจมากน้อยแค่ไหนนะครับจากการจัดการที่คลิปนี้บอกเอาล่ะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีความจำเป็นต้องทำก็ทำแต่คุณกล้าประกาศไหมว่า สองสาม เดือนเนี้ย สองสามเดือนเนี้ยแล้วทำให้จบแล้วเดี๋ยวกลับไปให้ประชาชนเลือกใหม่นะครับทีนี้จินตนาการอีกเรื่องนึงคืออะไรผมเชื่อว่าสังคมเราเนี่ยเราจินตนาการว่ามันเหมือนกับจะมีสงครามกันนะ มันผมว่าความขัดแย้งถามว่ามีไหมมีการปั่นป่วนกันการแย่กันไปแย่กันมาผ่านปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารมีไหมมีเทคนิควิธีของฝ่ายกัมพูชาของสมเด็จฮุนเซนมีไหมมีแต่ความขัดแย้งจริงๆมันไม่ถึงขั้นที่จะรบกันแบบสงครามอ่ะ แต่คนจำนวนมากเชื่อว่ามันมีเรื่องนี้ ทีนี้พอคนจำนวนมากเชื่อเรื่องนี้ก็จะกังวลว่าเฮ้ยเราขาดรัฐบาลไม่ได้เรามีอันนี้ไม่ได้
เหมือนแบบอิสราเอลมีคณะรัฐมนตรีสงครามพิเศษและดึงฝ่ายค้านเข้ามาเราจินตนาการไปขนาดนั้น
อ่าเออ เอออะไรแบบเนี้ย เอออะไรแบบเนี้ย เออมันถึงขนาดนั้นถูกไหมดังนั้นมันก็เลย ผมเลยว่ามันเลยเป็นเรื่องยอกย้อนพอสมควรนะคุณวรวิทย์ ประเด็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องชายแดนตรงจุดเนี้ยระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยกลายเป็น เครื่องไม้เครื่องมือของทุกฝ่ายในการอ้างเรื่องตัวเองหมดเลย
ว่าต้องอยู่ต่อไป
สมเด็จฮุนเซนก็หลังที่เราวิเคราะห์กันก็เอาไปหาคะแนนนิยมในประเทศนะครับฝั่งอนุรักษ์นิยมในประเทศไทย ก็บอกว่าเอาเรื่องนี้มานะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยต้องแรงกว่านี้นะฮะต้องเดินหน้ากว่านี้ต้องจัดการให้หนักกว่านี้คราวนี้รัฐบาลก็เอามาเหมือนกันถ้าไม่มีเรื่องถ้าถ้าฉันไม่อยู่แล้วใครจะทำเรื่องนี้
อืม
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันความขัดแย้งมันถึงขนาดที่โอ้โห มันจะรบกันจริงๆเหรอ
คือเอาเอามาโยงเพื่อจะแก้ปัญหาของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้นไม่ไม่ใช่ปัญหาจริงๆที่เกิดบริเวณชายแดนเลย
ถูกต้อง ถูกต้องผมเลยอยากชวนคิดว่ากลับมาตั้งสตินะครับกลับมาตั้งสติว่าเออเราจะจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างไร
คุณผู้ชมทีมงานลองย้อนกลับไปดูภาพที่ท่านนายกแถลงเมื่อวานแล้วเราจะเห็นผู้บัญชาการเหล่าทัพยืนอยู่ด้านหลังนะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกนี่ก็ ก็คุมกำลังมากที่สุดนะเวลาคนจะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องผู้บัญชาการทหารบก อาจารย์คิดว่าภาพนี้มันมันเพียงพอที่จะทำให้รัฐบาลมั่นใจแล้วหรือยังว่าอย่างน้อยนะโอเคถ้ามันเป็นนิติสงครามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้โยงใยกับกองทัพแบบชัดเจนขนาดนั้นแต่อย่างน้อยการจะยึดอำนาจแบบเดิมๆมันจะไม่เกิดขึ้นจากภาพนี้
ครับคือการรัฐประหารที่ผ่านมาเนี่ยมันสถานการณ์มันมันต้องอาศัยส่วนผสมหลายอย่างมันจะต้องมีการชุมนุมปลุกขึ้นมาต้องมีนักสร้างสุญญากาศต้องมีพล็อตเรื่องว่าโอ้โหแผ่นดินจะลุกเป็นไฟแล้วต้องมีพล็อตเรื่องทุจริตคอร์รัปชันโยงกันไปโยงกันมาเพื่อที่จะมันสุกงอมเพียงพอถึงจะยึดอำนาจแต่ณเวลาเนี่ยผมว่าทั้งบทเรียนของของพี่น้องประชาชนที่ไม่อยากเห็นรัฐประหารแล้วนะครับทั้งเรื่องของการชุมนุมข้างนอกมันก็ไม่ได้นำพาไปสู่ความ ขัดแย้งแบบปะทะอะไรกันแบบเหมือนเหมือนสองครั้งที่ผ่านมานะครับทั้งเรื่องของมันไม่มีใครสร้างสุญญากาศ มันไม่มีใครบอยคอตเลือกตั้งถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มันไปไม่ถึง มันน่าจะไปไม่ถึงทหารออกมายึดอำนาจหรอกแต่ สามเดือนเนี่ยมันจะมีกลไกที่ผมบอกว่านิติสงครามเนี่ยมันเดินอ่ะ พอมันเดินเนี่ยมันก็จะสับสนโอลหม่านอีกรอบหนึ่ง แล้วเวลาเดินปุ๊บเนี่ยสมมติดอกที่หนึ่งเกิดขึ้นนะ มันก็จะค่อยๆมาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอ่ะ จำได้ไหมล่ะปีห้าหกอ่ะ คดีมันค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด
คุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้น
อ่ะมันมันเริ่มจากการบอกว่าอะไรก่อน ร่างพรบนี้ ขัดรัฐธรรมนูญหรือการแก้รัฐธรรมนูญนี้ ใช้ที่เปลี่ยนให้สวมาจากการเลือกตั้งทำไม่ได้นะมันค่อยๆมาเป็นลูกระนาดการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีนะค่อยๆ
จำนำข้าว
จำนำข้าวมันสะสมสะสมไงแต่ถ้าเริ่มดอกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันมาเป็นลูกระนาด นี่นิติสงครามที่ผ่านมาเวลาเขาเขาจะ อะไรบ่อนเซาะก่อนบ่อนทำลายรัฐบาลเนี่ยเขาจะใช้วิธีแบบนี้งั้นถ้ามันเริ่มครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าคราวนี้จะทำยังไงแล้วทุกอย่างอธิบายยากขึ้นเวลาทหารยึดเนี่ย ประชาชนบอกพร้อมใจกันออกไปต้านนักการเมืองบอกไม่ได้ไม่ถูกใช่ไหมมันเพราะมันเพราะมัน มันเป็นเรื่องของยึดอำนาจด้วยอำนาจดิบเถื่อนไม่มีใครเขายอมรับ แต่ถ้าทำผ่าน การตัดสินคดีอ่ะ มัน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 ต้านยากนะเพราะเขาบอกนี่เป็นไปตามกฎหมาย
เดี๋ยวนักกฎหมายเขาก็มีวิธีการอธิบาย
มีวิธีอธิบายถูกไหมฮะดังนั้นนะตอนนี้ผมว่า set zero เพื่อกลับไปให้ประชาชนตัดสินใจใหม่แล้วบรรยากาศมันจะคลี่คลายลง พี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเห็นภาพที่จะเป็นอย่างนี้อีกสามเดือนภาพแย่ง แย่งแย่งเศษเนื้อข้างเคียงกันอะ เนี่ยพอมีแปดเก้าอี้เหลืออยู่แย่งกันเต็มที่เลย
อาจารย์